อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น สวัสดีสวีดัตวัยรุ่นฮาร์เลย์ทั้งหลายอ่าวันนี้วันนี้เราจะมาบอกอ่าสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนอยากจะรื้ออยากจะถอดไดสตาร์ทมาซ่อมเองสำหรับ Sportster นะสำหรับ Sportster นะอ่า ทุกครั้งที่คุณจะรื้อไดสตาร์ทเนี่ยคุณจะต้องมาถอดฝา primary แบบนี้ อ่า หลายๆคนถามว่าทำไมค่าแรงค่าของอะไรมันแพงจังอ่าเพราะอะไรเพราะว่ามันมารื้อฝาเปิดฝา primary ตัวนี้เพื่อเพื่อเพื่ออะไรทำไมถึงต้องเปิดฝาเพราะว่าจะต้องมาไขน็อตล็อกตัวนี้ เห็นไหม อ่าน็อตล็อกมีสองตัว ตัวหนึ่งตัวสองตัวซึ่งน็อตล็อกมันอยู่ในฝา primary ถ้าคุณไม่เปิดฝา primary คุณไม่มีวันที่จะถอดไดสตาร์ท Sportster ออก แน่นอน อ่า คุณไม่มีวัน อ่ามันก็เลยจะคาบเกี่ยวกับฝั่ง primary อ่าถอดมา primary ถ้ายิ่งเป็นรถปีเก่าคุณก็จะต้องโดนประเก็น primary ใหม่หนึ่งแผ่นประเก็นวงใหญ่ก็คือประเก็นตัวนี้ นี่วงใหญ่เนี่ยประเก็นวงใหญ่หนึ่งแผ่นพันกว่าบาทน้ำมัน primary ใหม่หนึ่งขวดแน่นอนอยู่แล้วที่จะโดนแน่ๆส่วนไอ้พวก อ่า O-ring ฝาเดอร์บี้อ่าถ้าเกิดเปิดมาและเก่าเนี่ย O-ring ฝากลมอ่ะฝาเดอร์บี้ตัวเนี้ย ถ้าเปิดมาก็ต้องโดน O-ring ฝาเดอร์บี้อีกหนึ่งวงอ่าแล้วถ้าเกิดถอดฝา primary มา ซีลแกนเกียร์ ซึมก็ต้องโดนซีลแกนเกียร์อีกหนึ่งวง อ่าแต่ถ้าโดยปกติถ้าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเสื่อมไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะโดนแค่ประเก็นฝา primary กับน้ำมัน primary แค่นั้นอ่าเสร็จแล้วคุณมาเปิดอย่างเงี้ยเปิดท่านี้เลยแบบนี้เลยแล้วคุณก็มาไขน็อตสองตัวนี้ออกไขน็อตสองตัวนี้ อ่าแล้วคุณถึงจะ ไปกระซวกไดสตาร์ทออกแล้วคุณจะไปซ่อมไปรื้อไปเงี้ยไปแกะไปเกาไปทำอะไรก็เรื่องของคุณเลยอ่าเสร็จแล้วคุณก็เอาใส่กลับเข้ามาพอใส่กลับเข้ามาคุณก็มาล็อกมาล็อกน็อตสองตัวนี้ ให้อยู่เหมือนเดิมประกอบสายพงสายไฟอะไรให้เหมือนเดิมเสร็จแล้วคุณถึงจะต้องมาทำการปิดฝา อ่าปิดฝาแล้วก็เติมน้ำมัน primary แค่นั้นจบ อ่าสำหรับคนที่อยากจะลองทำเองอ่าไม่อยากจะไปเสียค่าแรงให้ช่างอ่าก็ประมาณนี้ไม่ใช่ประมาณนี้ต้องทำแบบนี้แหละอ่าไปลองดูกันได้เลย อ่าไปลองดูกันได้ไปลองดูกัน อยากรู้อยากลองไม่ผิดอ่าลองดูกันได้นะครับวัยรุ่น